ไอซ์ อภิษฎา รีวิวชีวิตที่อิตาลี แม่อุ้มน้องเอล่า เก็บไข่ไก่ละมุนมาก
ข่าวบันเทิงมาแล้วจ้า
ไอซ์ อภิษฎา รีวิวชีวิตที่อิตาลี แม่อุ้มน้องเอล่า เก็บไข่ไก่ละมุนมาก ใช้เวลานาน 11 ชั่วโมงในการเดินทางข้ามทวีป สำหรับคุณแม่คนสวย ไอซ์ อภิษฎา เครือคงคา ที่พาลูกสาวตัวน้อย น้องเลอา บินไปประเทศอิตาลี แถมลูกสาวยังไม่มีร้องงอแงเลยด้วย และหลังจากที่เดินทางถึงที่นั่นแล้ว ล่าสุดไอซ์ อภิษฎา ก็ได้อัปเดตภาพน่ารักน่ารักของแม่ลูก ไอซ์ อภิษฎา โพสต์รีวิวชีวิตของแม่ที่อิตาลี กับคลิปน่ารักน่ารักที่พาลูกสาวไปเดินเล่นเก็บไข่ไก่ บรรยากาศสุดชิลท่ามกลางธรรมชาติ สีเขียวสดชื่นมาก และแคปชั่นที่ไอซ์ อภิษฎา ได้เขียนสั้นๆไว้ว่า พาน้องเลอามาเก็บไข่ค่ะ ชีวิตของอภิษที่อิตาลี น้องเลอาก็น่ารักเรียบร้อย ดูน่าเอ็นดูมากลูก แม่ลูกละมุนสุดๆจ้า ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ